สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีเด้อค่ะเด้อมาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาวพัฒนารวมเซียน ก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากก่อนเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ที่แอดมินแปะไว้บนคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ สแกนเข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยเด้อท่านผู้ชม ส่งสติกเกอร์เข้ามาแล้วก็ รอแอดมินหนูน้อยตอบกลับนะคะ มาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยลาวพัฒนารวมเซียน แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ สำนักแรกท่านผู้ชมของแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อเป็นเลขเด่นตาราง ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยลาวพัฒนานะคะ ซึ่งเดินดีมากเด้อท่านผู้ชมโดนโดนจังหลุด งวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ได้เด่น เก้า สาม สี่ แปด นะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เด่นเก้ากับแปด งวดวันจันทร์ ขอให้ได้เฮอีกท่านผู้ชม ต่อมาปูสังขะ ปูสังขะกลับเข้ามาแล้วท่านผู้ชมสำหรับเหล็กเด่นเจาะบ่แตก เหล็กเด่นปูกลับเข้ามาแล้วเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม เจาะไม่แตกก็วางให้ชมเหมือนเดิมนะคะ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านที่ชอบเลขเด่นของปู่อยู่นะคะ แอดมินหน่อยกับมักคือกันท่านผู้ชมเพราะว่า เลขปูเลขเด่นแอดมินกะใส่เทียบกับเลข แอดมินหน่อยมาโดนแล้วเนาะท่านผู้ชมจนเป็นปีแล้ว เอามาเทียบใส่กันท่านผู้ชม งวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เลขบิน สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เด่น สอง สาม สี่ ประกบคู่มี สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า นะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาจะเป็นแม่นางนะคะ เลขวินแม่นางเขาดีเด้อท่านผู้ชม ช่วงนี้เลขวินแม่นางเขาดีขนาดเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาเลขวินแม่เขาไปที่ห้าแปดแล้วก็เลขติดเขาที่เด่นเก้าเลขวิ่งเขาที่เด่นห้า งวดนี้ตามต่อกันเลยนะคะเลขวินได้ เก้าสี่ห้าแปดหกศูนย์ เลขติดสองสามเจ็ดเลขวิ่งเด่นแปดกับหกนะคะประกบคู่มีห้าแปดสี่แปดเก้าแปดเก้าเก้าและห้าห้า สี่ตัวมีหนึ่งสองสามเจ็ดเก้าสี่ห้าศูนย์นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ต่อมาแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามเลขเด่นงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ตามต่อ เด่นแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามนะคะงวดนี้ได้เด่น แปดเจ็ดหก ต่อมาพ่อกมสิบพ่อกมสิบได้ ได้ปล่อยไปแล้วเนาะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เอ้า คลิปนี้เบิ่งอีกท่านผู้ชมเบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เพื่อท่านใดเพิ่นบ่ท่านเห็นท่านผู้ชม พ่อกมสิบตอนนี้เดินดีมากนะคะของพ่อกมสิบเดินดีกว่าโมเดอร์ท่านผู้ชม ล่าสุดงวดที่ผ่านมาเจาะแตกไปที่เก้าหกหกเก้าเลขเด่นแปดกับเก้า สุดปังนะคะท่านผู้ชมพ่อกมสิบ งวดวันจันทร์นะคะได้เด่นเก้ากับศูนย์ประกบคู่มีสี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หก สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เก้าศูนย์และศูนย์หกนะคะแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ต่อมาจะเป็นเลขดับดับร้อยหน่วยล่างเนาะค่ะเนาะ ดับร้อยหน่วยล่างแล้วก็รวมเลขเด่นหกสูตรแอดน้อยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิว่างให้เบิ่งเลยเทื่อ คลิปหน้าแอดมินมาสาจังใดก็จังสิได้เห็นกัน คลิปนี้มาแต่ไวอยู่ท่านผู้ชม ดับร้อยหน่วยล่างนะคะสำหรับสูตรดับหลักร้อยนี่เด้อท่านผู้ชม เป็นสูตรของ พี เอฟ ซี จากเยอรมันเด้อท่านผู้ชม พี เอฟ ซี จากเยอรมันเพิ่นสอนสูตรแอดมินหนูหน่อยมาแอดมินหนูหน่อยขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อซึ่งซอยลดต้นทุนให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ได้มากๆเลยแล้วก็จะมี ดับร้อยรัฐบาลไทยมาให้ด้วยนะคะ พี เอฟ ซี ก็สอนสูตรแอดน้อยมาแล้วแต่ยังไม่ได้วางนะคะท่านผู้ชมรอชมนะคะเด้อรอรับชมนะคะสำหรับดับร้อยดับร้อยของ รัฐบาลไทย พี่ เอฟ ซี จากเยอรมันเพิ่นสอนสูตรให้นะคะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ พี่ เอฟ ซี ที่แบ่งปัน แนวทางตัวเลขให้แอดมินหน่อย ขอขอบคุณหลายๆพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นมักแห้งเพิ่นมักแห้ง หนูหน่อยก็ได้เป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะเนาะพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นมักแห้งลดต้นทุนได้เยอะมากเลยแอดมินหนูน้อยชอบมากเลยสำหรับเลขดับหน่วยล่าง ดับค่อนข้างที่จะดีมากเนาะท่านผู้ชม ตามต่อกันเลยนะคะสำหรับดับร้อยหน่วยล่างลาวพัฒนา งวดวันจันทร์นะคะได้ดับสองนะคะ ดับหลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยล่างเด้อท่านผู้ชม ถ้ามันชนกับเลขเด่นงวดวันจันทร์นี่ชนกับเด่นของ ของพ่อแม่ เอฟ ซี อย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อเพราะว่าทางเลขดับ มันค่อนข้างที่จะเดินยาวมากแล้วเด้อท่านผู้ชม เดินยาวมากแล้วนะคะ ที่ไม่มีมาให้เห็นสักหลัก กะโปรดระมัดระวังด้วยนะคะ นำตัวเลขไปใช้อย่างมีสติเด้อท่านผู้ชม ไม่ใช่ให้ตัดทิ้งนะคะ ถ้ามันชนเด่นก็ ขอให้เลือกเด่นนะคะ รวมเลขเด่นหกสูตรเด้อท่านผู้ชม ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสูตรนี้เด้อค่ะเด้อรวมเลขเด่นหกสูตรแอดน้อยนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เด่นเดินดีนะคะงวดนี้ได้เด่นศูนย์หนึ่งสอง เลขติดได้เด่นหกสามศูนย์ งามอยู่ดิท่านผู้ชม สองตัวมาหนึ่งตัวได้เด่นเจ็ดกับเจ็ด ท่านผู้ชมเจ็ดเด่นดีงวดนี้ สองตัวสูตรสองได้เด่นสี่กับห้า ไม่มาด้วยกันได้เด่นหนึ่งกับหกนะคะเป็นเลขเด่นที่มาได้ ทั้งสองตัวนะคะแต่จะไม่กอดคอกันมาหนึ่งหกหกหนึ่งเป็นเลขดับคู่บนล่างเด้อท่านผู้ชม หลักร้อยได้เด่นหนึ่งสองสาม วังหนึ่งหันหลักร้อยกับเด่นเดินดีมันชนกันทั้งสามตัวเลยท่านผู้ชมมันชนกันทั้งสามตัว บัดที่นี้ งวดนี้มันชนกันไปสองตัวดิท่านผู้ชม หนึ่งกับสองหนึ่งกับสอง หนาลุ่นป่ะท่านผู้ชมหนึ่งกับสองนี่ ซึ่งเลขสองมันไปชนกับดับร้อยหน่วยล่าง มันเด่นเด้อท่านผู้ชม สอง มันเด่นเด้อค่ะเด้อ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเดินเดินทั้งหกสูตรเลยท่านผู้ชม งวดนี้บ่รู้เลยว่าสูตรใดสิเดินต่อสูตรใดสิ บ่เดินเนาะท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะเด้อเอาไปเทียบกับเลขเจ้าของเด้อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ